เบอร์1ท้องผ้าจะเป็นสีกรมท่านะคะ เบอร์1จะเป็นแบบนี้นี่คือเบอร์1นี่คือเบอร์1นะคะสีจริงเป็นแบบนี้เลย นะคะถ่ายทำ แบบนี้นะคะด้วยเวลาด้วยโอกาสไกด์แพทมีเวลาแค่นี้นะคะนี่คือเบอร์1สนใจทักแชทได้นะคะ นี่คือเบอร์1ต่อไปเป็น เบอร์3เบอร์3จะเป็น นี่นะคะ เบอร์3เบอร์3ท้องผ้าจะเป็นสีเปลือกมังคุดค่ะ นี่คือเบอร์3เบอร์3ถ้าชอบทักทายมาได้นะคะมีคนแซวคือไหม <laughs> นี่คือเบอร์3นะคะ เบอร์3เบอร์3ค่ะต่อไปเป็นเบอร์4ค่ะ เบอร์4นะคะ เบอร์4เบอร์4เป็นฟ้าน้ำทะเลค่ะเบอร์4นะคะเชิงบนเชิงล่างเป็นบายสีสำหรับเบอร์4นะคะ ราคาเท่ากันหมด199 1900รวมส่งค่ะ เบอร์4นะ นี่คือเบอร์4ค่ะ นี่คือเบอร์4นะ ต่อไปเป็นเบอร์5ค่ะ เบอร์5เบอร์5นะคะเบอร์5เป็นครามเคมีค่ะ เบอร์5เบอร์5นี่คือเบอร์5นะคะเบอร์5เบอร์5ต่อไปเป็นเบอร์6สีน้ำเงินค่ะ เบอร์6ค่ะสีน้ำเงินค่ะ เบอร์6เป็นสีน้ำเงินค่ะแบบนี้ค่ะสีจริงเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเบอร์6ค่ะ เชิงล่างเป็นอย่างนี้ค่ะ เบอร์6นะคะ เบอร์6ค่ะเบอร์6ต่อไปเป็นเบอร์7ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์7เบอร์7ท้องผ้า เบอร์7นะคะเบอร์7เบอร์7ดอกมะเขือค่ะเบอร์7นะคะเบอร์7ท้องผ้าเปลือกมังคุดค่ะเบอร์7ค่ะสวยไหมคะ เบอร์7นะคะเบอร์7 เบอร์7ต่อไปเบอร์8ค่ะเบอร์8เบอร์8ท้องผ้าจะเป็นสีดำท้องผ้าจะเป็นสีดำลายดอกลำดวนค่ะ เบอร์8ท้องผ้าจะเป็นสีดำลายดอกลำดวนค่ะ ลายดอกลำดวนนะคะ เบอร์8สวยไหมคะเบอร์8ต่อไปเบอร์9ค่ะเบอร์9เบอร์9จะเป็นลายเต่าน้อยท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามค่ะ เบอร์9ลายเต่าน้อย เต่าน้อย นะคะเต่าน้อย ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขาม เบอร์9สวยไหมคะสวย ต่อไปนาคีค่ะเบอร์11ค่ะ เบอร์11เชิงบนเชิงล่างบายสีค่ะ เชิงบนเชิงล่างบายสี นะคะเบอร์11แบบนี้ค่ะ ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามค่ะ เบอร์11นะคะ ลายนาคีค่ะ เบอร์11นะคะ เบอร์11เบอร์11ต่อไปเบอร์13เบอร์13เบอร์13สวยไหมคะเบอร์13เบอร์13ค่ะเบอร์13เบอร์13ค่ะสีจริงเป็นแบบนี้เลยค่ะเบอร์13ค่ะ ต่อไปเบอร์14ค่ะ เบอร์14สีม่วงค่ะ เบอร์14สีม่วงเป็นลายประตูวังค่ะ เบอร์4เป็นลายประตูวังค่ะ เบอร์14สีม่วงเป็นลายประตูวังนะคะ ลายประตูวังค่ะ เบอร์15เบอร์15เบอร์15สีครามเคมีค่ะ เบอร์15ครามเคมี เบอร์15ครามเคมี ค่ะ สีจริงเป็นแบบนี้นะคะ เบอร์15ค่ะ7ค่ะเบอร์17เบอร์17ค่ะ เบอร์17เบอร์17ค่ะ ไม่รู้ลายอะไรค่ะชอบก็เลือกไปใช้แค่นั้นเองค่ะเบอร์17ค่ะ สวยไหมนี่ เบอร์17ค่ะ เบอร์17นะสุดท้ายแล้วค่ะ